ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ ผมพาท่านนักกอล์ฟมาอยู่ที่โครงการ The Golf Town บี เค เค และอยู่กับ pro Q ครับ
ครับโปรฟีฟ่าครับ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับผมจะพูดถึงว่าทำไมตอนเริ่ม downswing มันต้องเริ่มจากสตาร์ทจากช่วงล่างก่อน
อ่า ground up ทำไมต้องเริ่มจากช่วงล่าง เรารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเริ่มจากช่วงล่าง
ทำไม
แต่เหตุผลเพราะอะไรบ้างครับ
จริงๆอ่ะ จริงๆ ถ้าเรามาเจาะลึกเรื่องของสะโพกนะอันดับแรกเลยโอเค
ครับ
ถ้าเกิดในเรื่องของ top swing ถ้าเราสตาร์ทช่วงล่างมันได้เรื่องของ kinematic sequence หรือการเรียงลำดับ sequence ที่ถูกต้องคือเริ่มจากสะโพกก่อนใช่ไหมครับ
อ่ามีมี sequence ที่ดี ครับผม
พอสะโพกก่อนเนี่ยมันทำให้ส่วนอื่นเนี่ยมันเรียงลำดับได้ถูกต้องถูกเวลาได้ speed ที่ดีได้วงสวิงที่ถูกต้อง
อืม ครับ ครับผม
ที่สำคัญยังได้เรื่องของการถ่ายน้ำหนักถูกต้องไหมครับ
อืมมีถ่ายน้ำหนักมาซ้ายด้วย
ใช่ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่คนยังไม่ค่อยได้พูดถึงการสักเท่าไหร่เรื่องของ lateral force
ก็คือแรงด้านข้าง
แรงด้านข้างนะครับแรงด้านข้างหมายความว่าถ้าเกิดว่าทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับผม
สมมติว่าผมขึ้นมา top swing เห็นได้ชัดนะครับว่าไม้ผมอยู่ทางฝั่งซีกขวาของร่างกายถูกต้องไหมครับโปรฟีฟ่า
ครับ ถูกต้อง ครับผม
ถ้าผมมีการออกแรงก็คือขยับช่วงล่างไปทางซ้ายคือไปเป้าไปหาเป้าหมาย
อืม
เห็นเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมอยู่เฉยแล้วก็ขยับนะครับ ไม้มันจะเดินทางสวนกัน
อ่ะ มี opposite แรงนะครับ มีแรงตรงกันข้ามอ่า
ตรงกันข้ามถูกต้องไหมครับ ในขณะที่ top swing อะครับ เราจะไม่การออกแรงใช้มือตวัดหรือใช้มือดึงนะครับ
อืม
แต่มันจะต้องมันจะต้องเป็นการออกแรง lateral force ก็คือขยับช่วงล่างเพื่อให้ไม้เนี่ยมันเคลื่อนลงมาลงลงมาจุดที่ถูกต้องได้
โอเค อย่างนี้แปลว่าถ้าสมมุติว่าผมขึ้นไป top swing แล้วค้างไว้เนี่ย เราจะไม่ downswing โดยการที่เอามือลงมาแบบนี้
ใช้มือ
เราจะเป็นการเคลื่อนช่วงล่าง
ถูกต้อง
เพราะถ้าเคลื่อนช่วงล่างปุ๊บเนี่ย มือมันจะถูกเหวี่ยงออกมาฝั่งนี้อัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติ
อ๋อ โอเค แปลว่า move ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเนี่ย ไม่ได้เกิดจากตั้งใจดึงมาฝั่งนี้อย่างเดียว ถูกไหมไม่ไม่ได้เกิดจากเขวี้ยงไม้อย่างเดียวด้วย
ใช่ครับถูกต้อง ไม่ได้เกิดจากออกแรงจากมือเลยครับ มันออกแรงจาก
อืม
lateral force คือขยับช่วงล่างทำให้ไม้มันเคลื่อนที่ออก
โอเค
ลักษณะนี้
แปลว่าแค่เราถ่ายน้ำหนักกลับมาทางซ้าย หรือมีการออกแรงด้านข้างเนี่ย มันก็ทำให้มือกลับมาตรงนี้ละ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเค นี่ก็คือเหตุผลใช่ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มจากช่วงล่างก่อน
ถูกต้องครับ
นะครับ โอเค
ถ้าลองสังเกตมันมีแต่ข้อดีนะที่ผมพูดไป สาม เรื่องนะครับ
มี sequence ที่ดี
การถ่ายน้ำหนักที่ถูกต้อง
มีถ่ายน้ำหนักถูก
และการออกแรง lateral force ให้ไม้มันเคลื่อนที่ได้ถูกที่ถูกเวลามากขึ้น
แปลว่าไอ้ที่ถ่ายน้ำหนักเรียงลำดับดี sequence ดี ถ่ายน้ำหนักดี แล้วยังได้ไม้กลับมาในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะไม่ได้เกิดจากโอเคถ่ายน้ำหนักดีทุกอย่างแล้วมือเป็นตัวสตาร์ทอยู่ดีนะครับ
ถูกต้องครับ ไม่ครับ
ก็ถือว่าเป็น sequence แล้วก็เป็นการถ่ายน้ำหนักที่ถือว่าดีมากๆนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับ ท่านนักกอล์ฟลองดูนะครับว่าการถ่ายน้ำหนักที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันถ่ายน้ำหนักอย่างเดียวหรือมันทำให้ไม้เนี่ยลงมาในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย
ถูกต้อง
นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณ pro Q
ยินดีครับ
นะครับและนี่คือทั้งหมดในช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ